ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้บทบาทการแสดงจาก นางเอกจากทีมงานครับนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับเสียงปรบมือคือกำลังใจให้กับศิลปินในทีมงานสักครั้งครับ ติดตามไปด้วยแมวทองวิสกี้ น้องอันปันไม้หอมครับ
โอ้
น้องต้นหอม
แป๊บเดียวลูกเต้าเต็มเวทีไปหมดเลยกู อยู่นิ่งๆนะลูก
แม่สาวรุ่น อรุณราช สมเป็นทายาทอย่างยิ่ง วงญาตินิยมว่าสมเป็นหญิง หมดไปทุกสิ่ง ทุกส่วน ไม่เคยพยายา ยิง เพราะไม่ใช่หญิง ไร้ญาติ ไม่เคยย่ำยี มีบัญญัติ อีกทั้ง คาถา ครบถ้วน
เพคะ
เมตตาปราณีมีนำหน้า กล่าวพจนา นิ่มนวล
ที่บ้านมีปัญหาหรือเปล่าลูก ยิ้มแย้มสิลูก ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นถวายบังคมองค์หญิงถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิด
กูมันมองตากูไม่กระพริบมีความรู้สึกอะไรไหมพูดได้ไหมชื่ออะไรจ๊ะ ข้าวหอมค่ะแล้วเธอชื่ออะไรจ๊ะ ปันตันค่ะกูไม่รู้กูหาภาระหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แป๊บนึงนะ
รับรางวัลก่อนนะคะ คอยจ้องมองเอาไว้ลูก
ขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับนางเอกน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญานะครับ
ค่ะ นี่อยากเล่นลิเกอนาคตข้างหน้า จะได้หาเงินหาทองให้พ่อให้แม่ นี่เปรียบเสมือนสโนไวท์ตอนเด็กเลยนะเนี่ยสโนไวท์ตอนเด็กก็อย่างนี้เลย
หญิงเอง มีชื่อว่าศรีจันทรา
เพคะ
ทุกวันนี้ คอยฝึกฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนเผื่อวันหนึ่ง จะช่วยเสด็จพ่อออกศึกได้
หม่อมฉันเองก็เหมือนกันเพคะคอยรุ้นองค์หญิงอยู่ตลอดเวลาแต่องค์หญิงเป็นผู้หญิงก็ต้องรักสวยรักงามมั่งนะเพคะ
ศรีจันทราพระราชธิดาของเสด็จพ่อ นี่ไปเก็บเด็กที่ไหนมาเลี้ยงนักหนาแล้วลูกเอ้ย
ไม่ได้เด็กที่ไหนมาเลี้ยงนี่แม่นมทั้งนั้นเลยเพคะแม่นมแม่นม
แม่นหมเหรอ
ถอยบังคมไหมคะ
ลูกรักของพ่อ
เอาแล้วเริ่มแล้วกู
สืบเรื่องที่ผ่านมานั้น เจ้าคงรู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่า กองทัพของพ่อ พ่ายแพ้ต่อแผ่นดินของพม่า เมื่อเวลามันผ่านไป พ่อรู้นะว่าเจ้านั้น มันซ้อมฝีไม้ลายมือทั้งเพลงดาบเพลงทวน
เพคะ
พ่อนั้นมีความแค้น อยากจะยกกองทัพไปพม่าอีกสักครั้งหนึ่ง จึงปรึกษากับเจ้าว่าเจ้านั้น จะออกรบกับเสด็จพ่อหรือไม่
หากเป็นความประสงค์ของท่านพ่อ หม่อมฉันยินดีเพคะ
ลูกรักของพ่อสมแล้วที่เจ้านั้น เป็นสายเลือดของพ่อบัดนี้พี่เจ้าตั้งกองทัพรอเราสองคนอยู่เพราะฉะนั้นอย่าช้าลูกไปเถิดยกกองทัพเข้าสู่พม่าอีกครั้งหนึ่ง
เพคะ
เป็นโอกาสที่ดีมากเลยพระหญิงจะได้แสดงฝีไม้ลายมือ เธอสองคน
พ่อมีความแค้นเคือง ยกทัพไปเมืองพม่า
โอ้โหเสด็จพ่อ
จะยกทัพ
หวานซะเกิน
ไล่ล่า เสียให้มันสา มันสมไปลูก
ลูกเป็นสตรี ไม่ขี้ ขลาดไม่ตกเป็นทา
ไปด้วยไหมพวกเธอเนี่ย
สศัตรู ถึงกายไม่ไหว
ลุกขึ้นเร็วเขาจะออกกองทัพไปแล้ว
ดีมาก
แต่ใจสู้
เร็ว
ไม่ให้มันคง มันคม จะตามไปแก้ แพ้ ที่เก็บเพราะมัน ยังเจ็บ ฟังจม
ไปลูก
เด็ดไปค่ะ ไปพวกเธอคอยอารักขาองค์หญิงของเรา บรรดาแม่นมไม่ต้องแย่งกันลูกค่อยๆเข้า